สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงครึ่งปีหลังนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไป แล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ดวงครึ่งปีหลังนะคะ ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะแปดดาบนะคะ ว้าว สามดาบ สี่ถ้วย อ้าว เก้าดาบ สี่เหรียญ Page of Cup เด็กถือถ้วยนะคะ Five of Cup ดูหนักเหมือนกันนะคะ ชาวราศีกรกฎ อัศวินถ้วย Nine of Cup นะคะ Nine of Pentacle อัศวินเหรียญ ขอสรุปนะคะ Eight of Wands เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ขอ ขอสลับ ขอสลับนิดนึงนะคะ จะได้ใกล้ๆกันนะคะ ที่อยู่ในโซนเดียวกันจะได้อยู่ใกล้ๆกันตัวตนของคุณนะคะ เก้า เก้าดาบ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหากลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ คุณอาจจะมีความเครียด หาทางออกทางแก้ไม่เจอ มีปัญหาเข้ามารุมเร้านะคะ แต่ว่า เอ่อ ปัญหานี้นะคะมีทางออกนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณยังคิดหาทางออกทางแก้ไม่เจอเฉยๆนะคะ ปัญหานี้มีทางออกนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังปิดตาอยู่นะคะ คุณยัง เอ่อ คุณยังไม่ใช้สติ คุณยังไม่ใช้การพิจารณาตรึกตรองให้ดีถ้วนถี่เฉยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วมีทางออกนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้ คุณอาจจะ คุณเจ็บปวดหัวใจอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนบางท่านเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้า ถ้าไม่ใช่ ไม่ ถ้าไม่ใช่เรื่องของรักสามเศร้าก็คืออาจจะผิดหวัง ผิดหวังนะคะ จากบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณมุ่งหวังสี่ถ้วย มีคนมามอบกับความมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่คุณก็ไม่สนใจนะคะ คุณมีความมุ่งหวังว่า คุณจะได้ไพ่ถ้วยนะคะ จะหมายถึงเรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณมุ่งหวังที่จะได้ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ดี ที่คุณต้องการมันจริงๆนะคะ ที่คุณต้องการ ที่คุณจับต้องได้ ถึงแม้ว่าจะมีคนมาสนใจ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณอยากได้ความรักนะคะ ที่คุณต้องการ ที่หัวใจของคุณต้องการจริงๆนะคะ อดีตที่ผ่านมา คุณก็มีความเครียด นอนไม่หลับ วิตกกังวลนะคะ ตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ มีความเครียดหนักมากเลยนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีเงินเก็บนะคะ ตอนนี้คุณกอดเก็บเงินไว้นะคะ คุณไม่ให้ใครยืม ถ้าใครจะมายืมคุณนะคะ คุณไม่ให้ยืมโดยเด็ดขาดนะคะ ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ถ้าใครจะมายืมเงินชาวราศีกรกฎนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมายืมนะคะ เพราะว่าชาวราศีกรกฎตอนนี้ก็ เอ่อ ในเรื่องของการเงินก็ยัง เอ่อ พอช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ พอมีเก็บนะคะ แต่ว่าถ้าให้ยืมนี่ชาวราศีกรกฎบอกว่ายังก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณมีคนในใจของคุณนะคะ คุณมีคนที่อยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว คุณเก็บเขาไว้นะคะ คุณกอดเขาไว้ที่หัวใจของคุณเลยนะคะ คุณไม่ลืมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าแบบที่มีปัญหากันนะคะ ตำแหน่งของปัญหาและแนวทางแก้ไขนะคะ ตำแหน่งของปัญหาและแนวทางแก้ไข ห้าถ้วย คุณดูมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ มีความเครียดจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าในเรื่องของบางสิ่งบางอย่าง คุณมีถ้วยของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณมีถ้วยของคุณอยู่แล้ว แต่บางทีเหมือนถ้วยนั้นก็ยังไม่ได้ใส่ใจคุณเลยสักทีเดียว ยังไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะคะ คุณได้แต่หวังว่าสักวันนะคะ ถ้วยนี้จะเป็นถ้วยที่คุณต้องการนะคะ แนวทางแก้ไขปัญหานะคะ ขอให้คุณมองลองมองถ้วยที่ตั้งอยู่นะคะ ไม่ต้องมองถ้วยที่ล้มนะคะ นั่นคือคุณยังมีความรักอยู่ ฉะนั้นขอให้คุณได้รักตัวเองนะคะ ถ้าถ้าใครที่มีเรื่องของอ่าเจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หัวใจแตกสลาย หัวใจเจ็บปวด หัวใจโดนทิ่มแทงนะคะ ขอให้คุณได้กลับมารักตัวเองนะคะ เพราะว่ายังมีถ้วยตั้งอยู่นะคะ ขอให้คุณกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ อิทธิพลรอบข้าง Nine of Cups อัศวินถ้วย อิทธิพลรอบข้าง คุณนะคะ จะมีคนที่มามอบความรักความจริงใจให้กับคุณ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะ เป็นข้าราชการ เป็นทหารตำรวจนะคะ เป็นบุคคลในเครื่องแบบสจ๊วตก็ได้ เป็นคนที่ทำงานนะคะ ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ หรือไม่ก็คุณอาจจะได้เดินทางแล้วพบรักจากการเดินทางก็ได้นะคะ ความคิดภายในใจของคุณ ความคิดภายในใจของคุณนะคะอัศวินเหรียญ คุณอยากมีการเงินที่ดีที่มั่นคงนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ถ้าใครที่กำลังหางาน งานของคุณที่สมัครไปที่สมัครไว้ที่คุณอยากได้นะคะ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้ แล้วก็ซึ่งงานนี้สามารถที่จะทำเงินให้กับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเซลแมนก็ได้นะคะ พนักงานขายที่ต้องเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ไปหาออเดอร์นะคะ แต่ว่าคนที่เป็นเซลแมนนี่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ คุณอยากมีการงานที่ดีนะคะ เอ้ย เอ่อ การเงินที่ดีที่มั่นคงนะคะ หรือไม่ก็คุณอยากที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจของคุณนะคะ สรุปนะคะ Eight of Wands เอ่อ ไพ่แปด แปดไม้เท้านะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อนาคตนะคะ และไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปนะคะ บางคนบางท่าน ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะเจอ จะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ มามอบความรักให้กับคุณนะคะ ก็จะมีความรู้สึกดีๆ มามอบให้กับคุณนะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะ คุณจะได้งาน ถ้าคุณไปสมัครงานไว้ งานไว้นะคะ คุณจะได้งาน คุณจะโดนเรียกนะคะ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะ แปด เอ่อ ไม้เท้านะคะ สิ่งที่ดี สิ่งที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะทำ คุณจะทำได้สำเร็จนะคะ สิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะ คุณก็จะสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน หรือว่าในเรื่องของความรักก็ตามนะคะ ไพ่สรุปดีนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านมีเกณฑ์นะคะ มีคนที่เป็นเด็กมาชอบนะคะ มาขายขนมจีบ หรือไม่ก็อาจจะอายุเท่ากัน อายุมากกว่าก็ได้ แต่ว่าเขามีความเป็นเด็กนะคะ ที่จะ เขามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ สรุปแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎ ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณ โดยรวมแล้วดูคุณมีความเครียดอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคน มีปัญหาหาทางออกทางแก้ไม่เจอ มีเรื่องของอ่า การเจ็บปวดหัวใจนะคะ การโดนทิ่มแทงหัวใจนะคะ ทำให้มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ เครียดนอนไม่หลับนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แปดเหรียญ เอ้ย แปดไม้เท้านะคะ อะไรที่มันไม่ดีมันก็จะออกไปจากตัวคุณ จะเหลือแต่สิ่งที่ดีที่จะพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าเรื่องการเงินการงานความรักก็ตามนะคะ บางคนบางท่าน มีเกณฑ์นะคะ เจอคนรักนะคะ จากการเดินทางหรือไม่ก็จะมีคน เดินทาง มาพบเจอคุณนะคะ ทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะ สมหวังในความรัก สมหวังในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักก็ตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ